ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เป็นการเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัฒน์แล้วก็แบ่งบูชาวัตถุมงคลนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ นี่ก็มาดึกนิดนึงนะครับ ผมก็จะ live นะครับในส่วนวัตถุมงคลที่ได้มาวันนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ไลฟ์ทิ้งไว้ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับเผื่อมีรายการไหนพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ บูชาวัตถุมงคลนะครับ หลายรายการนะครับ ตอนนี้ก็ มีคนบูชาไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จับจองไว้นะครับ วันนี้ก็นะครับ เป็นวันพฤหัสก็ขออนุญาตเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์นะครับนี่ครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ ก็เป็น ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ นะครับผมไปกราบแล้วกราบได้สนิทใจนี่เลยนะครับ นี่คือ นะครับ พระครูนิมิตปุญญากรหรือหลวงปู่พัดหรือหลวงพ่อพัดนะครับ ปัจจุบันหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชมงคลวชราจารย์ แต่ว่าหลวงพ่อท่านนะครับละสังขารแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากไปกราบสรีระท่านก็ไปได้เลยนะครับ ที่วัดห้วยด้วนวัดทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ นี่ก็เป็นครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ นะครับ นะมีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสมากๆนะครับ แล้วก็หลวงพ่อท่านเมตตามากๆนะครับหลวงพ่อท่าน นะครับ มอบสิ่งต่างๆเป็นคุณูปการให้กับนะครับสังคมเยอะมากนะครับ บ้านโรงเรียน วัดในอุปถัมภ์ โรงพยาบาลต่างๆนะครับ หลวงพ่อเป็นพระผู้มีเมตตา นะครับ แล้วก็เป็นพระผู้มีแต่ให้นะครับนะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับ ก็สามารถ สแกน QR Code นะครับ หรือแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น QR code ที่สำหรับเป็นช่องทางการติดต่อนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมได้วัตถุมงคลมารุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เหรียญเจริญพรรุ่นแรกนะครับ สืบสานตำนานเทพเจ้าเมืองสี่แควนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดทันทหารอำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ นะครับ พระ นะครับ รุ่นนี้ตอนที่เป็นหนังสือเกจิเนี่ยนี่ครับ นี่ฮะนี่คือตะกั่วรองพิมพ์นะ ตอนนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะ เป็นเริ่มจัดสร้างคือปี 2559 นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับนะที่อธิษฐานจิต นะครับ นะครับ อันนี้ 60% นะ ตอนที่เป็นตะกั่วรองพิมพ์ นะครับ อันนี้คือนะครับครูบาอาจารย์ที่ นะครับร่วมปลุกเสกนะครับ สวัสดีครับพี่ชวนนะครับพี่ชวนลองชมรายการนี้นะครับ พี่ชวนลองชมดูนะ ผมว่าพี่ชวนอาจจะชอบนะครับ รายการนี้มีอยู่ในหนังสือพระเกจิ พิธีปลุกเสกนะวัดโบสถวัดห้วยด้วนนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 10 นะครับพฤศจิกายน 2519 เวลา 4:09 น.นะครับ มีหลวงปู่ต่ออายุ 97 ปี วัดเขาแก้วนะ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ หรือหลวงปู่พัฒน์ 94 ปี วัดห้วยด้วน หลวงปู่สนมนะครับ อายุ 93 ปี วัดพระปรางเหลือง นะครับ หลวงปู่บุญยังอายุ 93 ปี วัดนิลาวันประชาราม นะครับ นี่คือรายนามของพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้สร้างไม่มากนะครับ จากใบรายการเนี่ยฮะมีไม่เยอะนะครับ แต่ผมได้มาชุดหนึ่งนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวผมให้ชมนะครับ รายการนี้ นะครับ ถ้าใครสนใจบูชาทักมาได้เลย สภาพกล่องนี่แบบว่าผมบอกกันเลยนะ 100% นะครับ ชุดนี้ นะครับ เป็นชุดกรรมการนะครับ แล้วก็ลงยาสวยงามมากเลยนะ ชุดนี้ผมให้ชมก่อนนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลนะครับ กระไหลนาค นะครับ สภาพแบบสมบูรณ์จมูกแบบ 100% นะครับ แบบนี้ นะครับ สภาพสมบูรณ์ลงยาจีวรนะครับ แบบนี้ นี่คือเจริญพร นะครับ รุ่นแรกนะครับ นะครับ 2559 มีอยู่ในหนังสือนะครับ นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อกระไหลทองโบราณลงยา นะครับ แบบนี้นี่ฮะ สวยมากๆนะครับ แบบนี้ นี่ครับ นะครับ แกะได้คมนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะ นะครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ หมายเลข151เลขหามด้วยนะ เลขสวยนะ ครับ มีโค้ดนะด้วยนี่นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็น กระไหลเงินโบราณนะครับ แบบนี้ โอ้แต่ว่าองค์นี้จมูกอาจจะนะครับนั้นน่าจะมาจากบล็อกนะครับ แต่สภาพนะภาพรวมสวยนะครับสวยมาก นะครับ นะครับเหรียญเก็บดีซีลไว้ดีเลยนะครับ แต่ว่าโอ้องค์นี้ผมเพิ่งเห็นจมูก นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ถือว่านะครับน่าจะมาจากบล็อกเลย นะครับ นี่ฮะ แต่ว่าถือว่าภาพรวมดีนะครับองค์นี้นะครับ ลงยาจีวรด้วยนะครับเป็นกระไหล นะครับหายากชุดนี้สภาพสวยมากๆนะครับนี่เลย สภาพสวยมากนะครับ ตอน นะครับที่ได้มานี่โหก็ดีใจอยู่นะครับแต่ว่าก็แบ่งบูชาได้นะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ แบบนี้ นะครับยกชุดเลยนะครับอันนี้กล่องเดิมๆเลยนะครับอันนี้เพิ่งได้มาเลย นะครับเหรียญรูปเหมือนรุ่นเจริญพรรุ่นแรกนะครับปี 2559 มีการจัดสร้างจริงๆนะครับมีใบรายการ ต่างๆเนี่ยฮะนี่เลยแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสก นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับสวัสดีครับพี่ครับ นะครับแล้วก็นะครับหน้าแรกในหนังสือเกจิแห่งสยามก็ขึ้นปกด้วยนะครับว่าเหรียญเจริญพร59หลวงปู่พัฒน์วัดห้วยด้วนโชว์ผลงานเพียง 60% เท่านั้นยังรอการตกแต่งรายละเอียดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับสำหรับ นะครับเหรียญเจริญพรรุ่นแรกแบบนี้นะครับลองติดตามดูนะครับนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับมีโอ้โหกระไหลเงินนิดนึงนะครับจมูก ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรแตะมาแต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะครับทั้ง3องค์ นะครับ ถ้าสนใจบูชาบอกได้นะครับ นะครับเป็นเอาไว้ นะครับเก็บสะสมหรือใช้พุทธคุณไปเลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็น ในส่วนของ พระที่ได้มาวันนี้นะครับยังมีอีกหลายรายการนะครับส่วน นะครับพระบูชาองค์นี้นะครับถ้าสนใจบูชาบอกได้นะครับยังอยู่นะครับ อันนี้ถ้าสนใจ 10,000 นะครับ 10,500 บาทนะ อันนี้บอกราคาบูชาได้นะครับ 10,500 บาทถ้าสนใจนะ พระบูชาเพชรกับ นะครับอันนี้ก็ถือว่าหายากแล้วนะสร้างไม่เกิน200องค์ นะครับ วันนี้ก็มาดึกสักนิดนึงนะครับประมาณ 4 ทุ่มนะครับพี่ๆหลายๆท่านอาจจะ ง่วงแล้วนะผมคือมาไลฟ์ให้ชมนะครับเพื่อความต่อเนื่องนะครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับก็ถือว่าได้มาพบ เจอพี่ๆทุกท่านเลยนะครับถ้า มามีโอกาสได้พบกันก็ทักกันนะครับ อย่างรายการนี้นะครับก็ นะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ นะครับจัดส่ง นะครับมีดตะกรุดมีดบินแบบนี้ สร้างประมาณ150กว่าเล่มเองนะฮะเนี่ยฮะถือว่าหายากมากๆนะครับ ก็ปิดจองเป็นที่เรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็รายการวัตถุมงคลก็ยังอยู่แต่ว่าหลายรายการก็ปิด หลังบ้านไปค่อนข้างเยอะนะครับที่มีอยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับถ้าสนใจรายการไหนก็ทักได้นะครับ บางรายการก็นะครับปิดไปแล้วนะครับ ส่วน รายการหนึ่งของนะครับหลวงพ่อชะอุ้มเนี่ยผมให้ชมนะ ครับเป็นเจริญพรเหมือนกันเมื่อกี้ผมให้ ชมเจริญพรหลวงพ่อพัฒน์ละ ขออนุญาตพี่ๆทุกท่านนะครับเผื่อนะครับสนใจนะนี่คือเจริญพร นะครับ หลวงพ่อชะอุ้มเพิ่งพับออกนะนี่เนื้อเงินลงยาแดง นะครับสวยนะ เก็บได้นะครับแบบนี้คืออนาคตนะครับหลวงพ่อชะอุ้มนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับอีกท่านหนึ่งที่อยู่นครสวรรค์นะครับ ก็ถือว่า ท่าน เป็นพระที่เมตตามากๆนะครับวัดปฏิบัติดีนะครับก็คือทำกิจของสงฆ์ตลอดนะครับ นะครับแล้วก็กราบได้สนิทใจเหมือนหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับลองไปกราบท่านดูนะครับท่านอยู่ที่วัดตะเคียนเลื่อนนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลท่านเนี่ย ตอนนี้ประสบการณ์เยอะมากๆเลยนะครับ ลองดูนะครับ ส่วนวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่นะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ อันเนี้ยนะครับองค์เนี้ยนะครับ นี่เป็นพระพุทธชินราชนะครับ เป็นเขาเรียกว่า เนื้อใบลานนะแบบนี้นะครับ ที่ระลึกไฟไหม้โบสถ์นะอันนี้ นะครับแบบนี้นะฮะ องค์นี้น่าสะสมมากๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี 2538 เลยไฟไหม้โบสถ์ นะครับอันนี้ปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วช่วงไฟไหม้โบสถ์เนี่ยพระรุ่นนี้นะครับอยู่ในพระอุโบสถหลายองค์นะครับที่ถูกเขม่าวควันนะครับแต่ไฟก็ไม่ได้ไหม้นะก็ยังมี นะครับคราบควันคราบอะไรเป็นหลักฐานก็มีนะแต่นี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ฝากไว้ที่องค์ละ900 บาทนะองค์นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับ นี่ฮะพระปิตานะดีๆนะแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะครับองค์ละ 1,000 บาทนะครับฝังพลอยเสกแบบนี้ถ้าสนใจนะครับก็ยังพอมีตอนนี้ก็เหลือไม่มากนะน่าจะเหลือประมาณสัก 4-5 องค์ นะครับทยอยนะครับก็ทยอยหลังบ้านไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก 4-5 องค์ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักได้เลยนะ 1,000 บาทนะแบบนี้หายากแล้ว นะครับ นะครับ หลายๆรายการนะครับวันนี้ก็นะครับมีนะครับในส่วนของที่ผมให้ชมไปนะครับก็คือ นะครับที่เป็นนะครับเจริญพรนะครับเหรียญเจริญพรแบบนี้ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อสนใจบูชานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้พอดีก็ มีเวลาไม่มากนะครับแต่ว่าพยายามจะไลฟ์มาพบปะพูดคุยพี่ๆทุกท่าน นะครับเพื่อจะได้เกิดความต่อเนื่องในการไลฟ์นะครับนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ชมรายการหนึ่งครับนี่เป็นรายการ เสา5ปี2560นะครับอันนี้ด้ามกระดูกฝักไม้นะครับเป็น1ใน10เล่มนะครับ นี้ให้ ชมเพื่อศึกษาดูนะครับมีดนะครับขนาด7นิ้วเนี่ย นะครับถือว่าเป็นมีดที่มีขนาดพอเหมาะพอดีถือว่าเป็นมีดควานช้างนะครับเป็นมีดควานช้างที่มีน้อยมากๆนะครับที่เป็นด้ามกระดูกฝักไม้นะครับ รายการนี้ถือเป็นว่าเป็นมีดวาระนะครับหลายๆท่านนะครับทราบไหมครับเดี๋ยวผมให้ชม รุ่นนี้นะครับคือมีดเสา5อีกแล้วนะครับเป็นขนาดใบ7นิ้วนะ แต่ว่าที่สำคัญคือด้ามกระดูกเล่มนี้ที่เคยพูดถึงไปนี่คือ7นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้แต่ด้ามกระดูกเนี่ย นะครับหายากสร้างเพียง10เล่มเท่านั้นนะครับลายนรสิงห์ นะครับแบบนี้ นะครับเดี๋ยวให้ชมกันนี่เลยนะครับ นี่ครับตอกสอ5นะครับนะใบนะครับตอกหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับด้านนี้ นะโมพุทธายะนะครับใบสวยเข้มขังการตอกล่องเลือดนะครับสวยงามมากๆนะครับมีความสวยงามนะครับขนาด นะครับมีดเนี่ยนะครับถือว่าสวยงามนะจับถนัดมือเป็นมีดควานช้างอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสม นะครับมีดเสาห้านี่ก็ถือว่าตอนนี้ราคาก็ขยับขึ้นตามไตรมาสเลยนะครับเพราะว่ามีดสร้างน้อยแล้วก็หายากนะครับ บอกเลยว่าสวยงามนะสร้างเพียง10เล่มนะครับแบบนี้ถ้าใครมีผมก็บูชานะวันนี้ก็นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะนะครับ น่าจะได้รับเดี๋ยวมาให้ชมกันเป็น เสาห้า5นิ้วนะครับ นะครับ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะอันนี้แต่ว่าเล่มนี้เดี๋ยวนะครับให้ถือว่าเป็นการเผยแผ่บารมีหลวงพ่อด้วยนะอันนี้ผมไม่ได้แบ่งบูชานะเนี่ยครับรอยจานพระครูนิวิตปุญญากรฝั่งนี้นะครับมะอาอุเหมือนกับเล่ม7นิ้วเล่มนี้เลยนะครับกันเป๊ะเลยนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ผมมีรายละเอียดตอนที่หลวงพ่อเมตตาจารให้ด้วยนะครับเนี่ยครับรอยจานนะครับเดียวกันเป๊ะๆเลยแบบนี้ นะครับเก็บไว้ศึกษาได้เลยนะครับ แคปไว้ชมได้นะพี่ๆทุกท่านเลยนะครับอันนี้คือลายมือหลวงพ่อท่านนะครับนี่เลยนะครับถือว่าเป็นอีกรายการหนึ่งที่ ตอนนี้หายากมีดเก่าๆนะครับตอนนี้มีดวาระเก่าๆเนี่ยตอนนี้หายากนะครับปี60 5960นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ลังใหญ่ๆถามได้ครับมีคนหาอยู่นะครับแต่ว่าหาไม่ได้แล้วครับคือลังใหญ่ๆเก็บเข้าลังหมดแล้วนะครับผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลแล้วก็หลายๆท่านก็ ถือว่าเก็บลืมๆเลยนะครับผมบอกเลยนะฮะ นะครับฉะนั้นถ้าต้องการมีดหายากๆนะครับบางครั้งตอนนี้ต้องสู้ราคาเลยนะครับบอกเลยเพราะว่าหายากจริงๆนะครับหาไม่ง่ายเลยนะครับน้องๆที่ นะครับหามีดให้ผมเนี่ยนะครับก็บ่นกันตลอดนะครับแล้วก็ในเพจนะครับไปดูได้นะไม่มีใครนำมีดเก่าๆมาแบ่งบูชาเลยนะครับซึ่งถือว่าหาได้ยากมากแล้วนะครับมีดเก่าๆนะครับพี่ๆท่านใดที่ นะครับพอมีกำลังเก็บนะครับผมมองว่าเก็บได้เลยนะครับคือวัตถุมงคลที่เป็นมีดหมอหรือเครื่องรางของขลังเนี่ย นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับมีดหมอท่านก็โอ้โหถือว่าเป็นที่สุดเลยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพัฒน์เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมมีอาจารย์คือหลวงพ่อเทศวัดสัตว์ทะเลหลวงพ่อเทศ นะครับมีศักดิ์ เป็น ทวดหลวงพ่อพัฒน์นะครับหลวงพ่อเป็นเหลนนะครับวนอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจุดสำคัญนะครับมีดหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี 2560 เนี่ยนะครับ มีการต่อโค้ด นะครับรันเลขต่อโค้ดต่างๆชัดเจนมากนะครับลายตอกช่างลายมือช่างถือว่าค่อนข้างชัดเจนมีจำนวนการสร้างที่ชัดเจน นะครับแล้วก็ทันนะครับหลวงพ่อด้วยนะครับฉะนั้นปัจจุบันทำให้มีดหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยมีคนเข้ามาศึกษาแล้วเก็บสะสมกันมากมายเลย นะครับและที่สำคัญหลวงพ่อเนี่ยได้รับวิชาจากหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับสายเลือด นะครับที่ถ่ายทอดมานะครับโดยตรงนะครับก็คือ หลวงพ่อเทศวัดสัตว์ทะเลด้วยนะครับวิชาประจำตระกูลนะครับบางวิชานะครับ โยมพ่อของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยก็น่าจะได้ศึกษามาด้วยนะครับ ก็ถือว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย นะครับน่าจะนะครับเป็น นะครับพระเกจิอาจารย์ นะครับ รูปเดียวนะครับที่ตรงทั้งทางสายเลือดและตรงทั้งลาย นะครับวิชานะพุทธาคมต่างๆที่ได้รับการถ่ายทอดมาโดยตรง นะครับถือว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย นะครับ ได้รับการถ่ายทอดมานะครับโดยตรงเลยนะครับทำให้วัตถุมงคลหลายรายการนะครับวัตถุมงคล เหล่านี้นะครับถือว่าพุทธคุณปัจจุบันเนี่ยนะประสบการณ์แล้วก็พุทธคุณต่างๆเนี่ยถือว่า ค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์นะครับสำหรับผู้ที่ได้ครอบครองนะครับมีดหมอ นะครับ ส่วนเล่มนี้7นิ้วนะครับเมื่อวานผมให้ชมไปแล้วนี่คือหอระฆังเดี๋ยวให้ชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนี่คือ หอระฆังสร้างเพียง นะครับ99เล่มมี7นิ้วควานช้างแบบนี้นะครับถือว่าหายากเหมือนกันนะครับตอนนี้คือวัตถุมงคลเก่าๆเนี่ยหายากจริงๆนะครับ ผมก็นะครับบางรายการถ้าผมมีมากกว่าหนึ่งผมก็แบ่งบูชานะผมก็แบ่งบูชานะครับ นะครับสำหรับ วันนี้นะครับน่าจะนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับพี่อีเล็ก141สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากทักทายกันนะครับ อีเล็ก141นะครับพี่อีเล็ก141นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเนื่องจากว่านะครับผมค่อนข้างจะง่วงนอนด้วยนะครับแต่ว่าพยายามมาพบกันอย่างเงี้ยนะครับ ให้ทุกวันนะครับช่วง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะถ้ามีเวลาผมจะมาไลฟ์อย่างเงี้ย นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับต้องไปส่งลูกๆด้วยนะครับยังไงก็นะครับจะพยายามมาไลฟ์ทุกวันนะครับวันนี้ต้องขอตัวนะครับขอลงจากไลฟ์ก่อนนะครับประมาณ20นาทีประมาณอย่างเงี้ยครับให้เกิดทุกๆวันมีวัตถุมงคลรายการไหนถ้าพี่ๆสนใจนะครับคือผมก็ทำคลิปด้วยนะครับก็ไลฟ์ก่อนไลฟ์เก่าๆก็บันทึกไว้นะครับลองกดติดตามดูนะครับกดติดตามดูนะครับดูว่าเผื่อบางรายการเนี่ยผมยังมีอยู่แล้วก็วัตถุมงคลจริงๆมีเยอะนะผมมีพอสมควรเลยถ้าสนใจทักไลน์มาได้นะครับสนใจราคาบูชาประมาณเท่าไหร่ นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับแล้วก็สามารถแบ่งชำระได้นะถ้าสนใจบูชา นะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านเดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตลงจากไลฟ์ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เด็กๆเปิดเทอมแล้วนะครับหลายๆท่านก็นะครับ ที่มีบุตรหลานก็อาจจะต้องไปส่งลูกๆนะผมคนหนึ่งนะครับที่ต้องไปส่งเด็กๆนะครับตอนเช้ายังไงก็ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงจากไลฟ์ก่อนนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับค่ำคืนนี้นะครับ ขอบารมีหลวงพ่อคุ้มครองพี่ๆทุกท่านนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็สมหวังสมปรารถนาเดินทางไปไหนก็ แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอยากให้ช่องนะครับมีคนเข้ามาชมเยอะๆนะครับขอบคุณนะครับพี่ชวนสาธุนะครับ นะครับ สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีครับ